สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่ ช่อง แม่แหลมกกอกในตอนสายของวันนี้นะคะ ตามที่ติด นิทาน อภิกับ แป๊กไว้นะคะ ว่าเมื่อไหร่จะเล่านิทานนกทุที เดี๋ยววันนี้พอคิดอะไรออกบ้างละ เดี๋ยวมาเล่าเนี่ยมาเล่านิทานดีกว่า ช่วงนี้ไม่มีคลิปไม่มีอะไรด้วยนะคะ การละครั้งหนึ่ง นานมาแล้วนะคะ ในโลกแห่งหนึ่ง โลกที่สัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ พูดได้เหมือนคนทั่วไป สิงสาราสัตว์ณอาศัยอยู่ณดินแดนแห่งนั้นณลำห้วยแห่งหนึ่ง ก็มีปู ภูเขาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ต่อมา ก็มีนกทุทีใหญ่ตัวหนึ่ง มาเลาะ กินปูอยู่ณลำธาร แห่งนั้น นับวันนับวัน ปูภูเขาก็จะล่อยหลอน้อยลงน้อยลงน้อยลง จากการถูกนกทุที จับกิน นกทุทีตัวนี้เป็นนกทุทีเฒ่าเป็นนกทุทีตัวผู้ ทุกครั้งที่นกทุทีตัวนี้ ลงลำห้วยเพื่อมาหาปูกิน นกทุทีก็จะร้องเพลง เป็นสัญญาณคือไม่ได้มีความเกรงกลัวเพราะว่านกทุทีตัวนี้ คิดว่ายังไงปูก็หนีไม่พ้นเงื้อมปากของเขาแน่นอน ต่อให้เข้าไปหลบอยู่ในซอกหิน นกทุทีก็จะใช้ปากอันแหลมคมของเขา ชอนชัยลากปูออกมาจน สำเร็จเป็นอาหารของเขา พอตกค่ำนกทุทีตัวนี้ก็จะร้องเพลงมาร้องเพลงเลาะลำห้วยที่มีก้อนหินเป็นหลืบเป็นชั้น ร้องเลาะลงมาเรื่อยๆนกทุทีจะร้องแบบนี้ ทุดทีทุดที ตูโลงกูป้อย ตูน้อยกูกิน มึงมีอ้อกูละเฮา ทุดทีทุดทีเดี๋ยวแปลให้ฟังเพราะว่าถ้าไม่แปลแล้วจะต้องมีคนถามแม่แหลมแน่ๆนะคะว่าแปลว่าอะไร ทุดทีทุดทีก็คือ ชื่อเขาอะนกทุทีเขาจะบอกชื่อเขาว่าเขาเนี่ยคือนกทุทีมาหากินตัวโลงกูป้อย ก็คือตัวใหญ่ๆน่ะไม่กิน ตัวน้อยกูกินก็คือจะกินแต่ตัวเล็กๆปูภูเขาน่ะ จะกินแต่ตัวเล็กๆณลำห้วยแห่งนั้นก็เลย ปูตัวใหญ่ๆที่ เขาจะมีกระดองใช่ไหมกระดอง แข็งๆน่ะเขาจะไม่กินมันหยาบ นกทูทีตัวนี้เฒ่าแล้ว กินไม่ได้คือไม่มีฟันจะเคี้ยว ไม่มีฟันจะเคี้ยว เขาเรียกอะไรกระดองปูแก่ ก็จะร้องเพลงแบบนั้นแหละทุทิทุที ตัวโลงกูป้อยตัวน้อยกูกิน มึงมีอ้อกูละเฮาก็คือมึงไม่ออกมากูก็จะใช้ปากเนี่ย ชอนชัยเข้าไปในหลืบหินหลืบถ้ำนะคะ เป็นอย่างนั้นมาช้านานปูตัวเล็กตัวน้อยก็จะหายไปอ่ะ ครอบครัวไหนที่มีลูกปูออกมา ก็จะถูกนกทุทีจับกินตลอด จนไม่มีขยายพันธุ์ ปูก็เหลือแต่ปูเท่าๆนกทุที ก็เท่าปูก็เท่า แต่มีอยู่ครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวนี้มีลูกปูอยู่สองตัว กำลังซน ปูผู้พ่อ เฝ้ามอง ลูกปูของตัวเองที่เริ่มเติบโตขึ้น ระวังคิดอยู่ตลอดเวลากลัวว่าสักวันหนึ่งจะเป็นอาหารของนกทุที ปูก็เลยไม่ยอมให้ลูกปูทั้งสอง ออกไปนอกถ้ำเลย ไม่ยอมให้ออกไปเลย กะว่าจะให้ลูกปูทั้งสอง หลบอยู่ในถ้ำไม่ให้นกทุทีรู้ นกทุทีจะมีจมูก ที่สามารถรู้ว่า ตรงไหนมีปูตัวน้อยๆ ที่เขาจะใช้เป็นอาหารได้ ทุกวัน นกทุทีก็จะมาผ่านตรงนั้นแต่ความฉลาดของพ่อปูก็คือ พ่อปูจะใช้ กล้ามอะ ตีให้เป็นฟองเป็นฟองเพื่อไม่ให้กลิ่น ของลูกน้อยทั้งสองของเขา ออกมานอกถ้ำ ให้นกทุทีได้กลิ่น นับวันปูน้อยก็จะไม่มี อยู่มาวันหนึ่ง ปูน้อยทั้งสอง ด้วยความเบื่อที่จะอยู่ในถ้ำ ก็เลยแอบหนีพ่อปูแม่ปูออกมาข้างนอก ออกมาเห็นโลกสดใสออกมาเห็น หนองน้ำ อันใสแจ๋ว เพราะว่าณลำธารภูเขาแห่งนั้นเต็มไปด้วยหิน น้ำจะใส เล่นน้ำเล่นอะไรจนเพลิน จนตกค่ำ ก็ยังไม่พากันกลับปูน้อยสองพี่น้อง พอค่ำๆนกทุที ก็มา เสียงร้องมา ทุทีทุที ตัวเล็ก กูกิน ตัวใหญ่กูปล่อยตัวน้อยกูกินเอาแปลเป็นภาษากลาง พอมาถึง จะหนีก็หนีไม่ทันปูน้อยทั้งสองรู้แล้วว่าภัยกำลังจะมาถึง พ่อจะบอกตลอด ว่าถ้าออกไปนอกถ้ำจะเป็นอาหารของนกทุที แต่เมื่อภัยมาถึงแบบนี้จะหนีก็หนีไม่ทันหนีไม่พ้น นกทุทีหิวโซมานาน ไม่มีตัวปูน้อยให้กินมาหลายวัน สุดแสนที่จะดีใจที่เห็นปูน้อยทั้งสอง กระโดด ใช้มือทั้งสอง ตะครุบปูน้อยทั้งสองตัวกำไว้ในมือ อ้าปากกำลังจะเอาปูตัวหนึ่งเข้าปาก ปูน้อยตัวนั้นก็พูดขึ้นมาว่า ปูปูปู ปูทุที อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งกินหนู นกทุทีชะงัก แล้วก็ถามว่าทำไม ข้าไม่ได้กินอาหารมาหลายวันแล้ว ข้าหิว เจ้าเป็นอาหารชั้นเลิศของข้อยเลยล่ะ เจ้าปูน้อย พูดขึ้นมาว่า ปูนก อดโซมาหลายวัน ปูนกเคยกินอาหาร กินปูกินแบบไหน นกทุทีก็บอกว่า ก็กินแบบนี้แหละ เอาเข้าปากแล้วก็เคี้ยวละเอียดแล้วก็กลืน ตัวน้อยๆแบบนี้ อร่อยนักเลยข้าหิวมาหลายวันแล้ว แล้วก็กำลังจะเอาปูอีกตัวหนึ่งเข้าปาก ปูอีกตัวหนึ่งก็บอกว่าเดี๋ยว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 ปูนกปูนก ณแถบดินแดนแห่งนี้ คงจะมีแต่ข้าสองพี่น้องที่ยังเป็นปูเล็กปูน้อยให้ปู่ได้กิน ปู่อยากจะกินแบบอร่อยอร่อยไปหลายวันไหม นกทุทีก็คิด จริงของมัน เลาะมาหลายวันแล้ว ไม่มีปูเล็กปูน้อยเลย เราจับกินหมดแล้ว เหลือแต่ปูน้อยสองตัวนี่แหละ เมื่อได้ฟังปูน้อยพูดเช่นนั้น ก็คิด ถ้ามันบอกว่ากินมันสองตัวแล้ว เราจะหายหิวไปหลายวันก็น่าคิด นกทุทีถามปูขึ้นมาว่า แล้วจะกินยังไง เพราะคิดว่ายังไง ปูน้อยทั้งสองตัว ก็คงจะไม่พ้นเงื้อมมือของนกทุทีอย่างเราแน่นอน ปูน้อยก็เลยบอกว่า ฟังนะปู่ให้ทำตามที่เราบอก แล้วปูน้อยก็ร้องเพลง เจ้ากินค่อยเฮอเอาหลังอิงฟ้าเด้อปูนกเด้อ เออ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 นกทุทีนกทุทีรับ เจ้ากินค่อยเฮอเอาตาแล่สู่เนอปูนกเด้อเอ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 อแปลก็คือเวลาจะกิน ให้เอาหลังไปพิงกับหิน แล้วก็หลับตา อ้าปาก เคี้ยวถึงจะอร่อยอร่อย นกทุทีได้ฟังเช่นนั้นก็ ยังไงมันก็ไม่พ้นเงื้อมือเราแน่ทำตามที่มันบอกเราจะได้ ไม่หิวไปหลายวัน นกทุทีก็ทำตาม เอาหลังไปพิงก้อนหิน แล้วปูน้อยก็ร้องเพลงอีก เจ้ากินค่อยเฮอเอาหลังอิงผาอีผาก็คือหินนั่นแหละค่ะ นกทุทีก็ ไปพิง เจ้ากินค่อยคือเอาตาแล่สู้ก็คือหลับตาหลับตาอ้าปาก นกทุที เอาหลังพิงหิน หลับตาแล้วก็อ้าปาก มือก็ค่อยๆหย่อนปู อีกตัวหนึ่งเข้าไปในปาก พอปูเข้าไปในปาก ปูอีกตัวหนึ่ง ก็กระโดด เอาก้ามทั้งสอง ยันปากของนกทุทีไว้ ปูอีกตัวหนึ่งที่เข้าไปข้างใน ก็ใช้กล้ามเล็กๆของเขา กัด หลอดลม ของนกทุที นกทุทีจะงับปากก็ไม่ได้ปูอีกตัวหนึ่ง ยัน ค้ำปากเขาไว้อยู่ อีกตัวหนึ่ง ใช้พลังทั้งหมด ที่มี กัดหลอดลม ของนกทุที นกทุทีร้องก้องลำห้วยด้วยความเจ็บปวด หลอดลมขาด จากกล้ามเล็กๆของปูน้อย แล้วนกทุที ก็สิ้นลมอยู่ตรงนั้น ปูน้อยที่อยู่ด้านใน ก็คลานออกมาจากปาก ทั้งสองรอด ปิดตำนานปูนกทุทีประจำห้วยแห่งนั้น พ่อปู่ รีบตามออกมาดู ลูกทั้งสอง เห็นลูกทั้งสองปลอดภัย ก็ดีใจมาก พ่อปู่ถามลูกปูว่า ลูกของพ่อช่างเก่งเหลือเกิน ทำไมถึงคิดวิธีนี้ได้ ลูกปูบอกว่าลูกปูจำได้ครั้งหนึ่งงูเหลือม เกือบจะกินพ่อกับแม่ตอนเขายังเล็กๆเขาเห็นพ่อใช้วิธีนี้ คือเข้าไปในปากงูเหลือม แล้วกัดคองูเหลือมจนงูเหลือมสิ้นใจ เขาก็เลยใช้วิธีนี้กับนกทุทีแล้วก็ได้ผล นกทุทีเฒ่าปิดตำนานอยู่ตรงนั้น ด้วยกล้ามเล็กๆของปูน้อยสองพี่น้องที่รวมพลังกัน จัดการกับนกทุทีเฒ่า จากนั้นเป็นต้นมา ลำห้วยแห่งนั้นก็พบกับความสงบสุข ไม่มีนกทุทีที่อื่น มาอยู่แถวนั้นปูเฒ่า ก็เริ่มแพร่ขยาย ปูเล็กปูน้อยออกมาอีก สำหรับนิทานเรื่องนี้ก็ จบไว้เท่านี้นะคะ ไม่รู้ ตกขาดตกบกพร่องอะไรนี้ต้องขออภัยนะคะ คืออยู่ในอารมณ์ที่นึกออกบ้าง นึกไม่ออกบ้าง นะคะสำหรับ ตอนนี้ก็จบไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ นกทูที ผู้ปิดตำนานนกทูที นิทานตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าจะไปหารูปปูที่ไหน มาทำเป็นปก อยากได้รูปปู ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ